มาละจ้ามึนไปหลายวันนะจ๊ะสามนาทีต่อจากนี้จะมาบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยากค้าขาย ใน TikTok Shop หรือว่าเปิด TikTok Shop อยู่แล้วนะคะ ว่าอย่าได้ละเลยกฎเงื่อนไขนโยบายลิขสิทธิ์การละเมิดข้อบังคับอุ้ยจิปาถะค่ะคุณคะในช่องที่เราเปิดร้านค้านะทุกคน ยิ่งถ้าเราเป็นมือใหม่วัยเก๋าแล้วก็บุกเบิกตลาดด้วยตัวคนเดียวแล้วแล้วก็ยิ่งต้องศึกษาให้มากเลยจ้ะแล้วก็หมั่นตรวจทานสินค้าและข้อกำหนดใหม่ๆอยู่เสมอๆนะเพราะว่า เขาออกกฎออกข้อบังคับมาเรื่อยๆค่ะถ้าเราตามไม่ทันอาจจะจะเป็นเหมือนพี่นะ ใครที่รับทำแต่นายหน้าอย่างเดียวก็จะปัญหาน้อยเนาะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าอย่างเราก็คือเราอยากจะเอาของของเรามาขายด้วยอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องดูเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะอย่าละเลย จะมาอาศัยข้อมูลตอนเริ่มต้นที่เราทำใหม่ๆนะไม่ได้แล้วนะเพราะแอปมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแล้วก็มีนโยบายใหม่ๆอยู่เสมอๆเราต้องเข้าไปหมั่นศึกษาหาหาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้มัน ภายในสองสัปดาห์พี่ได้รับคะแนนมาแปดคะแนนนะคะคุณขาวันก่อนสองค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้อีกหกนะคะเป็นแปดค่ะถ้าครบสิบสองเมื่อไหร่ก็คือมึงต้องปิดร้านเอ ได้มานี่ไม่ใช่รางวัลดีเด่นนะมึงละเมิดกฎเขา <laughs> มันเกิดจากสินค้าตัวแรกๆที่พี่ใส่ไว้เลยนะคะแล้วก็อยู่ยาวนานมาผ่านการตรวจสอบอะไรมาเรียบร้อยแล้วจนขายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเอ้าเขามีกฎใหม่มาตอนพฤศจิกาแล้วเราไม่ได้อ่านเออ มาคราวนี้ก็จำหน่ายไปแล้วเหมือนกันแล้วก็ได้รับเงินมาแล้วเหมือนกันนะคะเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วอ้าวอยู่ๆ เขามีเมลมาบอกค่ะว่าสินค้าของเราผิดนะคะ โดนแจกมาสองคะแนนค่ะ ส่งข้อโต้แย้งไปนะคะไม่เป็นผลค่ะและทีนี้ด้วยความที่เราทำมาหากินหลายทางอะเนาะก็ไม่ยังไม่ได้มาแก้ไขเออจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เป็นอันว่าเราโดนไปอีกหกคะแนนในสินค้าตัวใกล้เคียงกันค่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมา เตือนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาค้าขายหรือว่าค้าขายอยู่เดิมแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะตรวจทานสินค้าของเราทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะว่าอันไหนมันผิดมันถูกถ้าเราอยากเป็นแม่ค้าสายขาวอ่าไม่อยากทำผิดกฎชุมชนของเขานะคะที่เรามาอาศัยค้าขายอยู่ก็ให้ตรวจทานดูให้ดีเหมือนพี่เนี่ยก็คือเราทำงานคนเดียวเนาะบางทีเราไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งดูหลายๆแอปอย่างเงี้ยค่ะละเลยไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือมัวแต่ทำนู่นทำนี่บ้างจนหลงลืม นั่นนะคะโดนไปหกคะแนนนี่ถ้าเกิดว่าครบสิบสองนี่พี่ต้องปิดร้านนะมันจะทำให้เราเสียเวลาเนาะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะเตือนกันไว้เนาะ จะได้ไม่มีใครผิดพลาดเหมือนเจ้นะเขาส่งเมลมาตอนสี่ทุ่มกว่าเจ้หลับไปแล้วใช่ไหมตื่นเช้ามาตามภาษาผู้เฒ่าเนาะมือก็ไม่จับมือถือละค่ะเดินออกไปรดน้ำต้นไม้เก็บขี้หมูขี้หมาขี้ไก่หลังบ้านให้เรียบร้อยค่ะกว่าจะมาเปิดโทรศัพท์ดูอีกทีโป๊ทโมสังโคโดนหักไปแล้วโรงเรียนทีทีนะคะ อารมณ์แพ็คของเลยก็จะออกมาประมาณนี้แหละค่ะวันนี้ อารมณ์เซ็งๆ ส่วนลูกค้าหรือว่าท่านไหนที่ผ่านเข้ามาดูนะคะ สินค้าในตะกร้าแล้วไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเนาะอยากสอบถามเพิ่มเติมอ่าจิ้มลิงก์ที่ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านบนโปรไฟล์อะนะ อ่าแม่ค้ายินดีตอบค่ะ ยินดีแนะนำทุกอย่างเลยนะ อันไหนดีไม่ดี อันไหนเหมาะไม่เหมาะกับท่านเนอะ